สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้เรามาต้มแซ่บบะหมี่นะคะปลากระป๋องนะคะ อย่างแซ่บๆนะคะ อันนี้เราก็ใส่ผักไปนะคะ ทั้งผักคะน้าแล้วก็ บรอกโคลีไปแล้วนะคะในนี้นะคะ เราจะต้มนะคะบะหมี่นะคะ ที่เห็นนี่นะคะ ใช้บะหมี่นี้นะคะ จะมีบะหมี่นะคะ มีปลากระป๋องจ้าปลากระป๋องนะคะ ปลากระป๋องนะคะ แล้วก็ นี่นะคะ ใบโหระพานะคะ เราจะต้มแซ่บนะคะ นี่ก็คือว่าเราผักใส่ไปก่อนแล้วนะคะ ใส่ไปก่อนแล้วค่ะ ให้น้ำเดือดๆนะคะ นี่นะคะ เราจะใส่ ไปที่หลังนะคะ ให้ความร้อนของผักให้ผักก็สุกก่อนนะคะ ต้มแซ่บก็ต้มเหมือนกับคล้ายๆต้มยำนะคะ เราก็ใส่ เราใช้บะหมี่นะคะ นี่นะคะเราก็ใส่น้ำปลาไป แล้วอากาศเย็นนะคะ กินแบบร้อนๆน่ะดีที่สุดเลยค่ะ จะไม่มีเนื้อหมูนะคะ นี่เราก็ใส่นี่นะคะ ลงไป ให้เขาสุกเลย เราก็หยอดพริกป่นลงไปก่อน ค่ะ ใส่พริกป่นลงไป นี่ให้แซ่บๆ แซ่บๆนะคะ นะคะ คลุกคลิกคลุกคลิกนะคะ แล้วเราก็ใส่ปลากระป๋องลงไปจ้า นี่นะคะ กับปลากระป๋องลงไปนะคะ ต้มแซ่บบะหมี่ปลากระป๋องนะคะแซ่บๆของเรานะคะ นี่นะคะกินกับข้าวได้สบายสบายรสชาติก็จะอร่อยมากนะคะ นี่นะคะ ให้น้ำเดือดอีกทีนะคะ กินกับข้าวได้เลยจ้า เพื่อวิตามินนะคะ เราจะใส่ใบโหระพานะคะ ใบโหระพาไป ต้มแซ่บ บะหมี่ปลากระป๋องโหระพาแบบแซ่บ ถึงใจเลยนะคะ กินกับข้าวได้สบายๆเลยจ้า นี่นะคะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะตักใส่ถ้วยนะคะ เอาถ้วยนี้ออกก่อน ให้เดือดอีกนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ถ้วยนี้เลยจ้ะ แล้วก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ แก๊สนะคะแล้วก็ทำการตักเสิร์ฟจ้าเห็นไหมคะมีปลากระป๋องด้วยรสชาติจะอร่อยเลย อากาศหนาวๆนี่นะคะ กินแบบนี้ดีที่สุดเลยจ้า มีทั้งวิตามินนะคะมีผัก แบบร้อนๆเลยค่ะ ตักไปแบบนี้เลยนะคะ โอ้ร้อนซับๆจ้า กินแบบนี้อบอุ่นดีนะคะ น้ำร้อนๆนะคะกินกับข้าว ซอยพริกขี้หนูไปหน่อยนึง มันจะอร่อยถึงขนาดนี้เลยนะคะท่านผู้ชม นะคะนี่นะคะเนื้อปลากระป๋องนะคะเราจะไม่ทำให้เขา ไอ้นั่นเลยค่ะ นี่เทน้ำลงไปเลยจ้ะ เสร็จแล้วก็เทน้ำลงไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วจ้านี่ค่ะ ร้อนๆเลยนะคะ ร้อนๆนะคะ จะใส่พริกป่นก็ได้ไม่ใส่พริกป่นก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบนะคะเดี๋ยวเราจะปรุงพริกป่นไปหน่อยนะคะเมื่อกี้มันร้อน นะคะ ที่แดงๆนี่แดงด้วย นะปลากระป๋องนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะ มาแล้วนะคะ ต้มแซ่บบะหมี่ปลากระป๋องนะคะ พร้อมผักนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่รับชมคลิปนี้นะคะ มีแต่สิ่งดีๆนะคะ เข้ามานะคะมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะจ๊ะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีนะคะ